สบายดีจ้ะทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องนางอีกแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่น้องนางพาพ่อมาโรงหมอเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ ตอนนี้น้องนางกำลัง มาแต่ซื้อของกินให้พ่อ มีข้าวเหนียวแล้วก็ปิ้งตับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเพลแล้วเนาะน้องนางก็เลยไปซื้อของกินมาให้พ่อ ปักเข็มแล้วแล้วเป็นเทื่อทำอิฐเทื่อที่สองก็ตอนแลง แล้วก็เป็นมื้อสุดท้ายนี่เนาะ เดี๋ยวเปิดพ่อมากินข้าวก่อน ไปเดี๋ยวเรา มาเอิ้นพ่อไปกินข้าว ไปนั่งกินอยู่ รถมันจั่งสบาย นั่งอยู่นี่คนหลาย จะมากับไผ จะมาเผาไผวะ กินบ่นมนี่ <laughs> มาเผาแม่จั่งใด เมนูมื้อนี้ มีปิ้งตับกับข้าวเหนียว พอดีมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย เพราะว่าฝังเข็มนี่แม่น คอร์สหนึ่งมีสิบเทื่อ น้องนางพาพ่อมาเช้าแลงเช้าแลงพอดี อาทิตย์หนึ่งพอดีห้ามื้อเนาะพอดีแล้ว วันนี้มื้อสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ได้ปิ้งตับกับข้าวเหนียว แซ่บบ่พ่อ ฮัลโหล แซ่บบ่เบิ่ง เว้าดีดี <laughs> แซ่บกินหลายๆ มื้ออื่นก็บ่ได้มาแล้ว อ้าวก็เอา กินเยอะๆ น้องนางก็สิกินคือกันหน่อยหนึ่ง หิวข้าวคือกัน ปิ้งตับกับข้าวเหนียว เดี๋ยวน้องนางพาพ่อเมือเรือนแล้วน้องนางก็สิออกเมือฟาร์มสเตย์เนาะ มาเบิ่งฟาร์มสเตย์แล้วสิไปเอาข้าวมากินเนาะข้าวอยู่ฟาร์มสเตย์ ไปเอาข้าวใหม่มากิน ข้าวใหม่ใหม่หอมหอม น้องนางออกเมือฟาร์มสเตย์จึงสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะว่าฟาร์มสเตย์สิเป็นจั่งใดเพราะว่าเขาเกี่ยวแล้วเรียบร้อย พอดีเมือเอาข้าวเลยเนาะ อื้อ เอ้า แซ่บบ่ แซ่บ เว้านำติแซ่บ อร่อย อร่อย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงยังแล้วเนาะ เขาก็ไปกินข้าว ถ้าฮอดหนึ่งโมงก็ให้พ่อไปปักเข็มอีกเทื่อที่สอง แม่นหยังแม่นหยัง แม่นหยัง แม่นหยังไหนทิ่มติ ทิ่มอืมเอาไหม ทิ่ม อืม อืมทิ่ม เบิดแล้วบ่ ข้าวห้าพัน เป็นเงินบาทก็ประมาณสิบบาทแหล้วเนาะ <laughs> แซ่บบ่พ่อ อิ่มแล้วบ่
อืม
อ้าวน้ำ น้ำ อืมเฮีย พอกินข้าวแล้วก็ให้เพิ่นนั่งพัก จนฮอดหนึ่งโมงก็พาเพิ่นไปปักเข็มอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ออกมาเลยบัดนี้ออกมาเลยแล้วน้องนางก็สิออกเมือฟาร์มสเตย์ แซ่บอยู่บ่ อิ่มอยู่บ่
อืม
เออ <laughs> อิ่มแล้วบ่ <laughs> เมื่อจึงกินไหมคันบ่อิ่ม
ไม่
เมื่อยบ่
ไม่
ลำให้ฟังแหน่
ลำบาก
ลำเบิ่ง ลำลำไว้ไว้
ทำอะไร
เอา ลำเบิ่ง
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ลำบาก
ลำยาก
ลำบาก
ลำบาก <laughs> บ่แม่นลำจังซั่นลำ ฮ้องเพลงอะนะฮ้องเบิ่ง ฮ้องเพลงเบิ่ง โอ้สิเอาเข้าไว้ในหั้นบ่ เออนอนนอนมันจะอยากนอนนอนโลด ไหนจังสิปลุก <laughs> มีหยังครับหลับแล้ว <laughs> อีพ่อได้ดินตลกอีกแล้วอีพ่อ มึงจะลุกให้ พ่อได้ดินตลกก็เป็นอีกพ่อบ่ทำนี่ เออเป้งหันไหนแคน ตอนนี้น้องนางก็ให้พ่อพักผ่อนก่อนเนาะ จังปักเข็มได้ที่สองจังสิพาพ่อย่างไป ข้าวเมาก็มี
เออ นี่เด้ว่าเอาบ่เอา
เอ้า เออเอาอีพ่อว่าเอาบ่พ่อ
เอา
เอายังบัดนี้
นี่ยังเอาเด้มาเกี่ยงหวานสือแล้วกินแน่
พ่อเอายัง
นี่ให้เรามีแห้งนี่นี่
เอายัง เอาอีหยังเนาะให้เราได้สิกินยังไง ขนมบ่
ผู้เฒ่ามีแต่มาเกี่ยงหั่นแหละ
อันนี้บ่ข้าวเมา
นี่ข้าวเมา อืม
ข้าวเมาเท่าไหร่หั่น
สิบพัน
เอาข้าวเมาบ่พอ
เด้อ
โอ้ยอยากกินเขียบหมูหั่นบ่กินบ่ได้
นี่
โอ้มันจะแซ่บแท้
แซ่บคือหยังนี่
เอายังหนอ
อืม
ยำได้แต่บ่เขียบหมู
จะอยู่บ้านไหนซะนะ
อยู่บ้านเจียงพุ่น
น่าเป็นดึงอะไรได้
โอ้ยเอาเอาก็เอาดึงเอาโลด
มาเบิ่งเขาตัดให้อ๋อ
<laughs> ดึงเอาเลยอีพอจะกินเขียบหมู
อืมเราอยาก
ท้องทะเลเมียง
สิบพัน
พอเราได้เขียบหมูทงหนึ่ง <laughs> เลือกเองเพิ่น มาสิใครให้
อืม
มา จะอยากเขียบหมูนี่บ่ บ่พอ อยากแน่บ่อยากเนาะอยากเขียบหมู เอาขนมก็บ่เอา เบิ่งมันจะมาขายอยาก ซิมเบิ่ง แซ่บอยู่บ่เขียบหมู <laughs> อยากเขียบหมู ยำทาซ้ำหอนหมู แซ่บอยู่บ่ นี่คิวอีเลย พอได้เขียบหมู น้องนางได้ขี้เหลาถุงหนึ่ง น้ำจะได้น้ำเจ้า เอาเอาน้ำ มาเอาสับ อืม ค่อยๆกินดิล่ะ ขี้เหลามันมีถ้วย <laughs> กินใส่ถุงยาง โอ้โหว่าทุกคนที่เคยกินหรือบ่ขี้เหลา ขี้เหลานี่ก็คือเขาเอาน้ำที่ว่า น้ำที่ว่าเขา มักเอ้อบ่แม่นอืมน้ำที่ว่าเขาต้มเหล้าหั้นนะ มันเหลือแต่ อิหยังก้นขี้เหลานี่แหละน้องนางก็บ่รู้สิว่าจั่งใดเนาะ เขาก็เอามาเฮ็ดขี้เหลาแบบนี้มาซอยบักถั่ว ซอยบักถั่วซอย บักหุ่ง ผักอิหยังผักหอมใส่ ก็ ไปปรุงน้ำขี้เหลาใส่บักพริกใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ มันก็แซ่บแซ่บขี้เหลานี่มันจะออกส้มส้มหวานหวาน อิหยังคือมาไอเลย กินบ่พอนี่ บ่พอ จะมาไอเลยอยู่ กินน้ำใส่ติ ไม่อยากอีกเลย กินน้ำใส่ติ อ้าว ไปไปนี่ก่อน อ้าวหอมขนาด <laughs> มันมีถ้วยเนาะ สิลองซดมันก่อน อืม แซ่บ แซ่บอยู่ หอมขนาด คันมีบักพริกหน่อยก็กะปินี่แฮ่งแซ่บ คุย มาซด อืม มาเด้อมาเลย กินแล้วก็เจ็บท้อง อื้อหือ พอได้คำสุดท้ายบ่ไหว อืม ฮอดเวลาแล้วเนาะ ให้อีพ่อได้ย่างไปก่อน มาแต่ไส
บ่ซ่า
มาแต่ไสเกาะ
บ่ซ่า
ฮะ
บ่ซ่า
มาแต่ไส
มันเป็นไง
แม่นหยัง <laughs> มาแต่เข้าห้องน้ำ
อืม
ตอนนี้ก็มานั่งท่า แพทย์เพิ่นเอิ้นเนาะว่าฮอดโมงแล้ว แต่เรายังสิท่าแพทย์เพิ่นย่างออกมาเอิ้นเข้าไปในห้อง จักหน่อยเพิ่นคือสิมาเอิ้นเอาเนาะ พ่อก็ได้เข้าไปปักเข็มแล้วเนาะ ท่าอีกประมาณ สามหรือสามสิบนาทีก็ออกมา ตอนนี้น้องนางก็นั่งท่าอยู่นอกเนาะ พอออกมาแล้วน้องนางก็สิออกมาเลย ออกมาฮอดเรือนมาส่งพ่ออยู่เรือนแล้วน้องนางก็สิไปฟาร์มสเตย์ต่อ ไปเอาข้าวเนาะมาไว้กิน ข้าวหั้นสีแล้วเบิดแล้ว สีเป็นข้าวข้าวสารเนาะ น้องนางก็สิเอามาซอกหนึ่งเอามาไว้กินอยู่เรือนเนาะ ตอนนี้ก็นั่งท่าพ่อก่อน ท่าพ่อออกมาเราก็เมือเลยเนาะ ยก พ่อก็ได้ออกมาแล้วเนาะน้องนางสิพาเมือเลย ยกโป๊ะ เยี่ยม ไปเดี๋ยวน้องนางสิพาพ่อมาเรือนก่อนเนาะ ฮอดเรือนแล้วเนาะทุกคน <laughs> พ่อออกรถบ่ได้ โอ้ยจะแม่นเนาะ <laughs> อัดตูตันพอ ออกมา <laughs> ลูก อยากกินเขียบหมูแม่เอ้ย โอ้ยน่ายิ้มน่ายิ้มใช่เมียเราอีพอ <laughs> ไปหอเพื่อนเร็ว
จะคือไปช่างโทรศัพท์โอ้ยตายแล้วมา
แม่กระโลบยังอีดี หอเทือดแล้ว จักหน่อยน้องนางก็สิออกไปฟาร์มสเตย์เนาะแต่น้องนางก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเนาะ น้องนางสิถ่ายคลิปใหม่ให้เบิ่งเอาเพราะว่าตอนนี้ น้องนางสิฟ้าวออกเมือเนาะคลิปมันก็ยาวเติบแล้วน้องนางก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย